โควิดวันนี้ ไทยพบติดเชื้อเพิ่ม 7,587 ราย เสียชีวิตอีก 19 ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 7,587 ราย ผู้ป่วยสะสม 175,509 ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม 2,398,944 ราย เสียชีวิตเพิ่ม 19 ราย เสียชีวิตสะสม 22,076 ราย หายป่วยเพิ่ม 7,801 ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว 81,299 ราย